กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า พี่น้องเห็นอยู่นี่คือตุ้มเด้อจ้า ตุ้มดอกบานไม่รู้โรยพี่น้องจ๋านี่ เป็นตุ้มดอกบานไม่รู้โรย พัชชาจะเอาไว้เสียบยอดแม่บายศรีเนาะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกัน หลายๆคนเป็นแล้ว แต่หลายๆคนยังบ่เป็น การเฮ็ดตุ้มตัวนี้พัชชาจะใช้วิธีโจนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทางลัดพี่น้องจ๋า โดยการใช้ปืนกาวเนาะจ้ะ สถานที่อันเฮ็ดกะสิฮกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮ็ดงานจริงๆนะฮกอยู่แนวนี้แหละพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเลยจ้ะ พัชชาจะใช้เป็นดอกรักเนาะพี่น้องเนาะ สองดอก แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรยนี่มันจะเป็นดอกแบบนี้ พัชชาซื้อมานะ เพิ่นมีความค่อนข้างขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่นะนี่เฮาก็ต้องใช้วิธีเจียนเนาะพี่น้องเนาะ เจียนหรือว่าจิก ใช้คัตเตอร์จิกลงไปครึ่งดอกเลยจ้ะ ให้ดอกเพิ่นมีขนาดเล็กพี่น้องจ๋า ให้ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ เฮาสิใช้อยู่ประมาณ 10 ดอกพี่น้องจ๋า นี่ จิกลงไปให้เพิ่นได้ลักษณะประมาณนี้เด้อจ้ะ โดยการใช้คัตเตอร์จิกลงไปจ้ะ นี่ ส่วนนี้นะ ถ้าเฮาอยากเก็บไว้ใช้ เฮาก็ไปห้อยเป็นมาลัยได้เด้อพี่น้อง ส่วนนี้เอาไปห้อยมาลัยก็สวยเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่อยากถิ่มเนาะ แต่พัชชาบ่ได้ห้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยสิได้เอาถิ่มไปเลย เอาไปถิ่มไว้เพื่อเพิ่นเกิด อยากได้หน่อ อยากได้แนวเพิ่น เพราะว่าสีนี้สวยดี เป็นสีออกชมพูอ่อนๆเนาะพี่น้อง ชมพูหวานเนาะ บ่ออกม่วงเด้จ้ะ ตัวนี้เพิ่นบ่ออกม่วง แล้วพัชชาอยากได้แนวเพิ่นคือกัน อันนี้พัชชาซื้อเขาเจ้ามาพี่น้องจ๋า ซื้อเขาเจ้ามา 100 หนึ่ง เดี๋ยวมื้อหลังพัชชาจะพาห้อยมาลัยดอกบานไม่รู้โรย นี่จิกลงไปเลยจ้ะ ดอกใดใหญ่เฮาก็จิกให้เพิ่นขาดออกไปเลย ถ้าเฮาบ่จิกเลยบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่เกินไป เวลาไปเฮ็ดตุ้มแล้วบ่สวยพี่น้องจ๋า เนาะ ประมาณ 10 ดอก ข้อยก็จะมาเก็บดอกน้อยๆใส่นำ ถ้าเป็นกรณีดอกน้อยๆแบบนี้เฮาบ่ต้องจิกก็ได้จ้ะ เฮาใช้ได้เลยพี่น้องจ๋า แต่อันนี้ดอกเพิ่นบ่น้อยเด้ บัดนี้พัชชาเลือกใช้ลวดเด้อจ้ะ ลวดที่พัชชาเลือกใช้นี่เป็นลวดเบอร์ 22 พี่น้องจ๋า เนาะ หลังจากนั้นพัชชาก็จะเสียบดอกบานไม่รู้โรย ดอกแรกคือดอกใหญ่เนาะจ้ะ ลงไป เสียบให้เพิ่นคว่ำลงแนวนี้จ้ะ นี่ ให้เพิ่นคว่ำลงแนวนี้ แล้วก็ใช้ดอกรักเสียบหงายขึ้นจ้ะ นี่จ้ะ หงายขึ้นแนวนี้ ดัดลวดให้ตุงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเฮ็ดแนวใดเนาะ ใช้ปืนกาวพี่น้องจ้ะ แต้มลงไปแนวนี้จ้ะ เห็นบ่เนาะในกล้อง แต้มลงไปแล้วก็ใส่ดอกนี้ติดลงไป เฮาสิติดดอกบานไม่รู้โรยนี่ลงไปทั้งเบิดสี่ดอก พี่น้องจ๋า พยายามเลือกดอกที่เสมอเสมอกัน สี่ดอก แล้วก็ดอกนี้บ่เหี่ยวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่เหี่ยวเด้อจ้ะ ทำแบบนี้แช่ตู้เย็นไว้ 7 วัน 8 วันก็ยังอยู่ได้ปกติเด้อจ้ะ ดอกไม่เหี่ยวไม่ช้ำนี่ จุ่มเข้าไป ครบทั้งเบิดสี่ทางแล้ว ชั้นแรก บัดนี้ชั้นสอง สับหว่าง สับหว่างก็ใช้การจุ่มเข้าไปคือเก่าจ้ะ ติดจุ่มลงไปเลย นี่ บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากพี่น้องจ๋า การเฮ็ดตุ้มดอกไม้เนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดค้านห้อย อันนี้พี่น้องจ๋า วิธีลัดเลยเนาะ มือพัชชาก็สีดำสีเปื้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานใบตองเนาะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องในความบ่งามหูงามตา สถานที่นี่ก็ฮกอะยึอะยะ เวลาเฮ็ดงานอีหลีเพิ่นก็สิฮกแนวนี้พี่น้องจ๋า คาบกาวแล้วเฮาจั่งมาดึงออกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เอามือบีบ บีบให้เพิ่นเข้ารูปเข้าทรงให้สวยๆ บัดนี้เฮาก็ใส่อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เนี่ยปิดไว้จ้ะทางเทิง นี่ เสียบลงไปเลยจ้ะ ปิดไว้แล้วพัชชาใช้มือกำ กำคือกำข้าวเหนียวโรยเกลือนี่ <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินข้าวโรยเกลือก็สิบ่ฮู้เนาะ ผู้ใดเคยกินข้าวโรยเกลือก็สิฮู้กำนั่นเลยจ้ะ กำให้หยัง กำให้เพิ่นเข้ารูปเข้าทรงกันพี่น้องจ๋า กำให้เพิ่นเข้ารูปเข้าทรงกัน ตัวใดโปดซ้ายโปดขวา หลังจากนั้นเราก็เสียบดอกรักลงไปอีกหนึ่งดอกจ้ะ แนวนี้เนาะ แล้วก็ใช้ดอกพุดบัดนี้ ดอกพุดที่เฮาสิใช้นี่พยายามใช้ดอกพุดตูมเล็กเด้อพี่น้องเด้อ พัชชาจะย้ำตลอด ใช้ดอกพุดตูมเล็กประมาณนี้พี่น้องจ๋า ตัดก้านเพิ่นออกครึ่งต่อครึ่งจ้ะ แล้วเฮาก็เสียบลงไป นี่ เป็นยังไงเจ้าคะ บัดนี้เฮาก็สิมาเก็บคราบกาวออกที่ติดตามดอกไม้นี่ ดึงออกเพิ่นจะเป็นคล้ายๆ ใยแมงมุมนี่ เฮาก็จับออกดึงออกเพื่อให้ชิ้นงานเฮาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นยังไงเจ้าคะ สวยงามไหมพี่น้องจ๋า ตุ้มดอกบานไม่รู้โรย ทำง่ายๆ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ถืกอกถืกใจพี่น้องบ่ เป็นแนวใดก็ติชมเข้ามาพี่น้องจ๋า พัชชาสอนเร็วเกินไป เว้าเร็วเกินไปเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องจ๋า เป็นแนวใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่จ้า ตุ้มดอกบานไม่รู้โรยสีหวานเนาะ มื้อนี้แหละพัชชาจะประกอบบายศรีสามชั้นสวยๆ พี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องจ๋า พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิไปส่งงานตอน 5 โมงแลง ย้านบ่ทันเขาเจ้าพี่น้องจ๋า ยังบ่ได้ประกอบเลย พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า